น้องแก้มบุ๋มเหรอลูก ฮะ โอ้ จ๋า เจ้าให้หม่ามีคุย เหรอลูก เออ
Gotta be all day.
เออ จ๋าอารมณ์ดี โอ้ หนูอยากคุย เหรอลูก โอ้ โอ้ โอ้ทำอย่างนี้สิลูกโอ้ มองอะไรคะลูก โอ้จ๋า เออ เหนือ <laughs> เออ หน้าบาน หน้าบานเลย